คว่ำค่ำคานคำชาขาว ไก่หมูหมูกุ้งหมูหมุนต้มตุ๋นอุ่นหมูหมกกุ้งปลาเก๋าซูซ่ามาฉะเชิงเซามาเสาชิงช้ามาหายหมูหินกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกกินทั้งเหงือกกินทั้งฟันทหารแบบปืนเบิกกูไปโบกตึกก่อนไปโบกต้องแบบปืนไปโบกอุ่นกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกกินทั้งเหงือกกินทั้งฟันทหารแบบปืนโบกกินทั้งมันกินทั้งเหงือกกินทั้งฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือก
อยากบอกกับเธอให้เลิกกับเขา มีหัวใจให้เธอ มันไม่ง่ายอย่างนั้น
แม้ว่าใครจะดี ยังคงรักเธอไม่เคยเปลี่ยนไป ยังมีหัวใจที่มีเอาไว้ให้เธอ เท่านั้น
คุยกับน้องในไลน์มานานแล้วนะครับ
ใช่
ดีใจที่ได้มาคอนเสิร์ตน้องนะครับ
ผมดีใจเหมือนกันครับที่ได้เชิญพี่มาคอนเสิร์ตครับ
เราต่างคนต้องต่างอยู่นะครับ คือพี่ก็มีภาระที่บ้านเข้าใจใช่ไหมล่ะ
ให้มันเป็นช่วงเวลาของความฝันแล้วกันพี่
ซบ มองหน้าด้วยสิเวลาคุยกันนะ
ผมจะบอก
ครับ
ว่าเวลาผมมีปัญหาที่ไรเนี่ยผมจะไปปรึกษาพี่เขาตลอด พี่ครับผมติดอยู่ด่าน90
ไม่ยากหรอกน้องเป็นคนตัวเล็กน้องต้องเพิ่มความเร็วอย่างเดียว